บทนำ ขอต้อนรับสู่คลิปสั้นๆที่จะนำเสนอภาพรวมของโฉมขีปนาวุธ kn-24 ขีปนาวุธทางยุทธศาสตร์สั้นระยะของเกาหลีเหนือที่ถูกจับตามองจากชุมชนนานาชาติด้วยภาษาที่เข้าใจง่ายเราจะพูดถึงที่มาการออกแบบความสามารถและความหมายเชิงภูมิรัฐศาสตร์ของระบบนี้โดยไม่ลงรายละเอียดเชิงเทคนิคที่เป็นอันตราย ต้นกำเนิดและการทดสอบ kn-24 ปรากฏครั้งแรกต่อสาธารณชนผ่านการทดสอบในปี สองพันสิบเก้า และถูกจัดเป็นขีปนาวุธบรรยายสั้นของเกาหลีเหนือซึ่งมีการทดสอบหลายครั้งในช่วงต่อมาเพื่อยืนยันสมรรถนะและการทดสอบรูปแบบการบินแบบโคลิเบอร์ที่ไม่เป็นเส้นโค้งปกติแบบขีปนาวุธคลาสสิก การออกแบบและลักษณะสำคัญ kn-24 เป็นขีปนาวุธแบบเชื้อเพลิงแข็งหนึ่งขั้นตอนมีหัวรบแบบไม่แยกส่วนและถูกติดตั้งบนฐานยิงเคลื่อนที่ซึ่งเพิ่มความคล่องตัวในการประจำการและปฏิบัติการสนามการบินแบบโคลิเบอร์เหตุทำให้เส้นทางบินแปรปรวนและมีแนวโน้มยากต่อการคาดเดาเมื่อเทียบกับเส้นโค้งพาราโบลาแบบเดิมๆ ความสามารถและประสิทธิภาพ จากการประเมินของผู้เชี่ยวชาญระยะการยิงของ kn-24 อยู่ในระดับราวๆ สี่ร้อย สี่ร้อยสิบ กิโลเมตรซึ่งเป็นช่วงที่ออกแบบมาเพื่อปฏิบัติการทางยุทธศาสตร์ระยะสั้นเช่นสนับสนุนการโจมตีเป้าหมายทางทหารหรือโครงสร้างสำคัญภายในคาบสมุทรเกาหลีหัวรบสามารถออกแบบได้ทั้งแบบธรรมดาและอาจมีศักยภาพสำหรับติดตั้งหัวรบนิวเคลียร์ตามการวิเคราะห์ของแหล่งข่าวบางแห่งแต่ข้อมูลเชิงรายละเอียดเกี่ยวกับความแม่นยำหรือหัวรบเฉพาะยังคงแตกต่างกันไปตามแหล่งข้อมูล บทบาทปฏิบัติการและการใช้งาน ลักษณะของ kn-24 ที่เป็นเชื้อเพลิงแข็งและฐานยิงเคลื่อนที่ทำให้ระบบนี้เหมาะกับการตอบสนองรวดเร็วและใช้งานร่วมกับกองกำลังป้องกันเชิงพื้นที่จุดประสงค์หลักไม่เพียงเป็นกำลังโจมตีตรงเป้าหมายแต่ยังเป็นเครื่องมือสร้างปัจจัยกดดันทางยุทธศาสตร์ในภูมิภาคซึ่งอาจเปลี่ยนสมดุลการคำนวณของฝ่ายตรงข้ามในสถานการณ์ความขัดแย้งระยะสั้นถึงปานกลาง ความหมายเชิงภูมิรัฐศาสตร์ การเผยแพร่และพัฒนาขีปนาวุธชุด kn-24 ของเกาหลีเหนือรวมทั้ง kn-24 แสดงให้เห็นถึงความพยายามของคิมจองอึนในการยกระดับความสามารถทางทหารให้ทันสมัยและเคลื่อนที่ได้ซึ่งก่อให้เกิดความวิตกกังวลในเกาหลีใต้ญี่ปุ่นและพันธมิตรทางทหารในภูมิภาคความก้าวหน้าเหล่านี้ยังกระตุ้นการหารือเรื่องการป้องกันขีปนาวุธการเสริมสร้างแนวรับและการทูตระหว่างประเทศเพื่อควบคุมการแพร่กระจายของอาวุธยุทโธปกรณ์ การโต้ตอบและปฏิกิริยานานาชาติ ชุมชนนานาชาติเข้ามาติดตามการพัฒนาอย่างใกล้ชิดทั้งในแง่การประเมินความเสี่ยงและการแสวงหามาตรการตอบโต้ทางการทูตหรือการป้องกันทางทหารบางประเทศวิพากษ์วิจารณ์และเรียกร้องให้มีการจำกัดขณะที่บางฝ่ายมองว่าการพัฒนาระบบเช่น kn-24 สะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงรูปแบบสงครามสมัยใหม่ที่เน้นความคล่องตัวและการโจมตีแบบแม่นยำระยะสั้น ข้อจำกัดและสิ่งที่ยังไม่ชัดเจน แม้จะมีข้อมูลเปิดเผยหลายชุดแต่รายละเอียดหลายอย่างเช่นความแม่นยำจริงในสนามรบการทดสอบภายใต้สภาวะจริงหรือตัวเลขการประจำการที่แน่นอนยังคงมีความไม่แน่นอนเพราะข้อมูลส่วนใหญ่มาจากการวิเคราะห์ภาพถ่ายดาวเทียมหรือการรายงานของรัฐซึ่งอาจตีความต่างกันได้ ดังนั้นการประเมินควรระมัดระวังและยอมรับความคลาดเคลื่อนในตัวเลขบางประการ สรุป kn-24 เป็นตัวอย่างของขีปนาวุธยุคใหม่ของเกาหลีเหนือที่เน้นความคล่องตัวการตอบสนองเร็วและการบินที่ยากต่อการติดตามแม้ว่าจะไม่ใช่ระบบที่เปลี่ยนแปลงกฎของสงครามเพียงลำพังแต่การมีอยู่และการพัฒนาของมันเพิ่มมิติใหม่ให้กับภูมิทัศน์ความมั่นคงในคาบสอ